สวัสดีครับ YouTube อิสระ channel พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศสดๆ คณะทูตทหารและสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกประเทศ มาที่รพสตซำเม็งอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโรงพยาบาลแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับ ที่ BM ยี่สิบเอ็ด ของเขมรตกใส่ และเราก็จะพาทูตทหารมาดูให้เห็นกับตานะครับ ว่าเขมรทำอะไรไว้บ้าง ทั้งยิงใส่โรงพยาบาลปั๊มน้ำมันและบ้านเรือนประชาชน ชาวโลกจะได้รู้กันสักทีนะครับว่าเขมรเป็นแบบไหน ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เขมรแถลงข่าวไปวันๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงโดนวัด มีพระและประชาชนเสียชีวิต ไทยเริ่มยิงก่อน นี่คือข่าวที่เขมรบิดเบือนมาโดยตลอด วันนี้ก็ลงพื้นที่ดูกันเห็นๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณเครดิตภาพสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองน่าจะเป็นสำนักงานประจำท้องถิ่นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะคณะทูตนะคะแล้วก็คณะสื่อมวลชนทั้งในและ ทั้งในและต่างประเทศนะคะเดินทางมาที่รพสตบ้านซำเม็งตำบลธงชัยนะคะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อันนี้คือรายงานสดนะคะที่ท่านทูตเดินทางมานะคะ นี่เลย กันทรลักษ์โอเค มาค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะตัวนี้เลย iPhone ไม่สั่นใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่กล้อง iPhone นะคะน่าจะเป็นเสี่ยวมี่พอดีว่าพี่ที่เขาดูแลอยู่นะคะเราเราไลฟ์สองช่องทางค่ะตอนนี้เราไลฟ์ทั้ง ที่เพจกรมเองนะคะแล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะตอนนี้พลังบวกต้องมานะทุกคนนะคะขอให้พิมพ์พลังบวกให้กำลังใจกับคนในพื้นที่นะคะ ไม่ได้หัวเราะค่ะในตัวนี้นะคะ อ่านั้นให้ดูบรรยากาศนะทุกคน ใช่คือเสียงชัดมากคือหน้างานเราคือทั้งทหารตำรวจนะคะแล้วก็ท้องถิ่นเองปกครองเองนะคะกระทรวงการต่างประเทศเองนะคะหรือทีมประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยก็คือกรมประชาสัมพันธ์เองลงพื้นที่นะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะความจริงนะคะ ตัวนี้เลยอ่ะทุกคน ตอนนี้ไม่ร้อนมากทุกคนแดดไม่ร้อนมากนะคะกำลังดีเลยนะทุกคน นะคะตอนนี้อันนี้รถรถคณะนี้คือเป็นคณะท่านทูตนะคะที่มาจะนั่งคณะท่านทูตแล้วก็สื่อมวลชนนะคะนี่ทูตต่างประเทศนะคะ สามารถให้กำลังใจได้นะคะกดกดให้กำลังใจได้เลยนะคะตอนนี้บรรยากาศนะคะ ทั้งสื่อในและสื่อนอกประเทศนะคะมากันหมดนะคะ สิ่งที่ประชาชนอยากเห็นนะคะความจริงที่เราจะได้เห็นวันนี้นะคะเราจะได้สื่อไปตรงนี้เลยพา ท่านทูตไปที่จุดเกิดเหตุนะคะทุกจุดจุดแรกที่เราไปอ่ะคือปั๊มน้ำมันนะเราไปกันแล้วนะคะแล้วก็มีผู้สูญเสียนะคะ ถ้าเกิดเราติดตามดูจะเห็นว่าผู้สูญเสียเนี่ยคือแบบสถานพอไปถึงอ่ะรู้สึกสะเทือนใจมากทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่เคยลงพื้นที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะอันนี้พาทุกคนได้ดูเลยอ่ะตามไปเดี๋ยวรอรอให้ครบก่อนนะคะจะพาตามไป ไปดูอยู่ข้างในนะคะอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าตามไปจะแย่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะตอนนี้มีทั้งสื่อต่างชาตินะคะแล้วก็สื่อภายในนะคะอาจจะสั่นนิดนึงนะเพราะเราจะเดินนะคะนี่ก็คือเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซ้ำเม่งนะคะ อำเภอกันทรลักษ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะอยู่ด้านหลัง มีทั้งสื่อในแล้วก็สื่อนอกนะคะมีล่ามแปลไหมคะ ใช่ค่ะที่ทุกจุดนะจะมีล่ามแปลภาษาอังกฤษนะคะทุกคนจะมี มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะที่จะ สื่อสารให้กับชาวต่างประเทศแม้แต่กระทั่งการไลฟ์นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะในจุดนี้นะคะจุดนี้ เจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้คือจุดด้านหลัง ด้านหลังโรงพยาบาลเดี๋ยวจะพา เข้าไปดูในจุดนี้นะคะ อาจุดนี้ คือจุดที่ได้รับ ผลกระทบความเสียหายนะคะตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยว ในนี้จะมีลำโพงแล้วก็จะมีล่ามในการแปลภาษานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเนาะอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะทุกคน
ดิฉันนางเขมจิราจันทร
อาจจะสั่นไหวทุกคนนะคะเดี๋ยวขอหามุมภาพก่อนนะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซำเม็ง
อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซำเม็งเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กตั้งอยู่ ในชุมชน เขตชายแดนไทยกัมพูชารับผิดชอบหมู่บ้านสามหมู่บ้านจำนวนประชากร สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนณ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ทีมงานได้พากันมาทำปฏิบัติงานตาม ตาม ตามปกตินะคะ
มีล่ามค่ะมีล่ามตอนแรกเราจะพูดภาษาไทยก่อนก็จะมีล่ามภาษาอังกฤษนะคะในการสื่อสารนะคะทุกคน
มีผู้รับบริการขณะนั้นประมาณสี่ห้าคนนะคะ ได้ยินเสียงปืน
มีล่ามนะ
นัดแรก
เดี๋ยวจะมีล่ามเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
พวกเรา แล้วก็ผู้ ป่วยได้อพยพ ได้อพยพกันไปที่หลังบังเกอร์นะคะจะมีบังเกอร์อยู่ที่หลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะจากนั้น
คณะทูตแล้วก็สื่อมวลชนนะคะเดี๋ยวจะมีล่ามในการแปลภาษานะคะ
ก็ ฟัง คำสั่งจากจังหวัดนะคะ
หลังจากนี้นะคะตอนนี้คณะสื่อมวลชนทั้งในแล้วก็
ว่าถ้ามีเหตุการณ์ให้เคลื่อนย้ายอพยพผู้ป่วย
นอก จากต่างประเทศนะเยอะนะทุกคน
แล้วก็ประชาชนเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่นะคะดิฉันได้
มือสั่น
นำผู้ป่วย
มือสั่นค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บางส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่หญิงเคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและให้เจ้าหน้าที่ชายสองคนอยู่ประจำเพื่อดูแลรักษาผู้ที่
อันนี้คือ ความเสียหายนะคะ ที่ยิงรพสตของเรานะคะ ในตรงนี้เลยนะคะ มีทั้งสื่อในและสื่อนอกนะคะ ตอนนี้นะ
ณวันนั้นเราก็เคลื่อนย้าย
เวียนหัวไม่ไหวขอโทษค่ะ
ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแล้วก็เจ้าหน้าที่บางคนแล้วก็ประชาชน
มือสั่น
ในของกลุ่มผู้นำชุมชนนะคะเคลื่อนออกไปจุดอพยพที่ตามแผนอพยพของทางจังหวัดนะคะ เราในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเราได้ให้เจ้าหน้าที่ท่านชายสองคนนะคะให้อยู่ประจำ
ที่ปั๊มน้ำมันเราผ่านมาแล้วค่ะเราได้พาคณะทูตแล้วก็ สื่อมวลชนทั้งในทั้งต่างประเทศไปแล้วนะคะตรงปั๊มน้ำมัน
ที่ตั้งนะคะเพื่อที่จะดูแลประชาชนที่ยังไม่อพยพออกไปนะคะ
จุดปั๊มน้ำมันก็ไลฟ์ไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่รพสตนะคะ
ในวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาในช่วงกลางคืนมีการปะทะกันรุนแรงนะคะก็เลยตัดสินใจให้น้องที่ให้อยู่ที่รพสตเนี่ยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเคลื่อนย้ายออกไปเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ก็ในวันที่ ยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้แจ้งจากชุดชรบหมู่บ้าน แจ้งว่าอาคารของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโดนกระสุนปืนใหญ่นะคะโดยมีความเสียหายด้านหลังอาคารทะลุไปที่ด้านหน้า
จะมีทูตต่างประเทศคอยสังเกตการณ์นะคะ
ของอาคารนะคะแล้วก็มีครุภัณฑ์แล้วก็เวชภัณฑ์ทางการแพทย์เสียหายเป็นจำนวนมากนะคะ จากสถานการณ์ สถานพยาบาลเป็นสถานเป็นสถานที่ดูแล ผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เป็นการดูแลชีวิตเพื่อให้รอดนะคะแต่ไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่เป้าหมายที่ จะต้องโดนกระทำใน ช่วงที่มีภาวะสงครามหรือการปะทะกันตาม ตามแนวชายแดนนะคะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็เลือกที่จะเอาเราเป็นเป้าหมายนะคะมันไม่ใช่เฉพาะอาคารนะคะแต่ถ้าวันนั้น เราแล้วก็ลูกน้องอยู่นะคะ มันคงจะต้องเสียชีวิตไปทั้งหมดหรือว่าไม่มีผู้รอดชีวิตเลยประกอบกับที่ด้านหลังนะคะจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะซึ่งมีจำนวนเด็กเล็กอยู่สามสิบคนนะคะแล้วก็มีครูผู้ดูแลเด็กอยู่ห้าคนนะคะ
ด้านหลังของรพสตนะคะ
ถ้าวันนั้น
เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กถ้าเราสังเกตอยู่ด้านหลังจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
เรายังปฏิบัติการโดยถ้าไม่มีแผนการเคลื่อนย้ายประชากรก่อนหน้านั้น
แต่ไม่โดนตรงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะโดนตรง
มันคงจะมีการสูญเสียมากกว่านี้นะคะ
รพสตนะคะ
การกระทำของฝ่ายตรงข้าม